ทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมา ทำแบบพาเพื่อนนะคะไปกิน ร้านหมูกระทะ มันไม่รู้นะว่าเป็น โรงแรมหรือว่าคอนโด เอิมใครมีไอเดียคอนโดมั่งนะเอิมคอมเมนต์มาหน่อยนะที่อยากได้เอิมไอเดียคอนโดมาก อันนี้มิวมิวอันนี้คัพเค้ก เออ เราจะชอบให้แม่ เอาตัว เป็นอาหารกัน โอ้กินกันหลายตัวกันเลย นี่นะทุกคน มันก็จะเป็นแบบนี้เลยเพื่อนเพื่อนเขาก็จะกิน
น้อยอ่ะ ได้เพื่อนนั่งกินไหม
นี่ นี่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินไปดูเพื่อนกินนะ อันนี้ก็จะเป็นเค้กนะคะ ที่เป็นก้อนเดียวมาจาก ผลิตกับนมเลย อันนี้เขาก็จะกิน นะคะ อันนี้เขาก็จะกินเป็น เค้กที่มีกี่ก้อนอะแป๊บนึงนะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าก้อนนะคะ อันนี้ก็ก็จะแบบ อะไรอะ อะไรพวกนี้อะเนาะทุกคนเดี๋ยวเราจะ สั่งเอาใหม่ โอ้อันนี้มันโอ้เรากินเหมือนเพื่อนเขาเลยโอ้ขอโทษค่ะ นี่เอ้าทุกคนหายเลยอะ
ทำไม่ได้
อืม ไม่เป็นไร
อืมจะไปต่อยตรงตรง
นี่นะทุกคน อืมเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะพา ออกมาหมดเลย เนี่ย ใครกลัวมั่ง ใครกลัวมั่งครับ
หญิงครับใส่เสื้อสี
คนนี้ใช่ไหมกลัว โอเคโอเคเดี๋ยวฉัน เอิ่มจูงมือเธอเอง ที่เหลือกลัวไหมไม่กลัว โอเคดีมาก
ต้นกาไม่เนี่ย ไม่ได้ใส่ ใส่ผมไหม
โอ
อืม้
เป็นไง สวยไหมล่ะ
เอาที่นี้มันเข้าได้เว้ยเหรอ
เนี่ยนี่ไม่ต้องปวด นี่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 อันเนี้ยก็จะเป็นโรงหมูนี่แหละ อันเนี้ยถ้าฝนตกอะเราอะก็ ถ้าเป็นคนเดียวเราอะถ้าเป็นคนดีอะเราก็จะเอาเขาเข้า บางที เนี่ยทุกคน อันนี้หมูที่ คลอด นี้ แต่หมู คลอด คลอดแล้วก็โตอ่ะก็จะเป็นครึ่งครึ่งนี้เนาะ เดี๋ยวนะ
นี่แม่
อันนี้นะถ้าโตก็จะเป็นแบบส่วนพวกนี้เนาะ อันนี้คือแบบอะไรโตแล้วก็จะเป็นแบบพวกแม่พวกมง พวกมงพวกแม่เนาะ เดี๋ยววันนี้พี่เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปนะคะทุกคน เดี๋ยวไว้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาทำคลิป ซื้อสัตว์เข้าบ้านอ่า อันนี้ก็จะเป็นของพวกวัว วัวแบบผลิตนมเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวที่มันวางอ่ะทุกคน อันนี้มันคือวัวที่ผลิตนะทุกคน นี่วัวก็ อยากเห็นลูกมันอยู่นะแต่ว่าไม่รู้ว่ามีลูกมันหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นหมูแบบ แม่ แม่ตามมา แม่ลูกไปเล่นให้แล้ว ลูกไม่เล่นให้แล้ว อืม นะคะทุกคนเนี่ยเขาก็จะพาลูกออกมาเดินลงเดินเล่นนะ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นไก่โอ้ โอเค
เอาไปส่งแม่ให้โอเคนะ
นี่นะคะทุกคนโอเค นี่นะคะทุกคนมันก็จะเป็นแบบพวกกรงพวกไก่อ่ะ
ไปจะบอก
อันนี้มันเป็นพวกกรงพวกไก่เนาะ อันนี้อ่านว่าอะไรอ่ะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึงนะเราไม่ค่อยเก่งกับเอาอันนี้เลยนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกกรงพวกวัวเนาะ นี่นะคะทุกคนอันนี้คือแพะ อ่ะทุกคนพาแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย นะคะทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายนะคะทุกคน แม่